งงใช่ไหมเมื่อกี้มันเข้าหัวมึงทุกนัดเลยว่าทำไมมึงล้มไวจังวะ
ไม่ทุกนัดนัดเดียวนัดที่สอง เดี๋ยวกูดู spectator มันอยู่ครับ
กูก็ดูอยู่กูก็ดูอยู่ เหี้ย
ปืนมัน
ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆ
แม่งนิ่งชิบหายเลย มันมี turbocharger
โอ้โหไม่ใช่ละไม่ใช่ละกู
ไม่โดนไม่โดน
โดนเมื่อกี้กระสุนโค้งเลยไม่เห็นเหรอ
มันหนึ่งดูกูดูอยู่ ดูเพื่อนมันดิ เพื่อนมึงเล่นไอเนี่ยนะ
โอ้โหโหดสัตว์เพื่อนให้เอ็มโหดสัตว์ เนี่ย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 
เดี๋ยว
เห็นไหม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 
ยิงมั่วๆเลย การนี้การมั่วอันนี้การมั่ว
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อันนี้ไม่มั่วละ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม โอ้เนี่ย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 ไอ้เหี้ยมึงดูดิ
โอเค ก็ไม่ใช่ละเดี๋ยว
มึงดูดิ มึงดูดิ
วาซาบิเหรอวาซาบิ
มึงดูดิ มึงดูดิ
ก็แปลกๆ
ไอ้เหี้ย ไอ้สัส
ก็แปลกๆแล้ว
โอ้โหมึงดูดิ
report ดิ
มึง report เลยมึงเลย
report ทันไหมเนี่ย
มึงรีเลยมึงรีเลยมึงรีเลย
ไม่ทันแล้วอะ
เชี่ยมึงดูดิ ไอ้เหี้ย
Report cheating cheating aim target snap.
โอ้โห เกินไอ้สัสเอ้ย